สวัสดีค่ะครูพี่อ้อยนะคะ อิงรักเทรนนิ่งค่ะสามการปรับนะคะที่เราจะรอดในยุคโควิดแบบนี้นะคะหนึ่งเลยคือการปรับใจค่ะฮึดสู้มีพลังนะคะ มีความมุ่งมั่นนะที่เราจะสร้างความสำเร็จให้กับองค์กรเรากับตัวเรากับธุรกิจเราสองค่ะ ปรับพฤติกรรมนะคะ มีสตินะคะ มีวินัยก่อนหยิบจับสัมผัสอะไรก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ ใส่แมสป้องกันให้ดีเลยนะคะโควิดอย่ามาติดฉันโควิดอย่ามาติดองค์กรฉันนะคะโควิดอย่ามาติดครอบครัวฉันนะคะ ก็ปรับพฤติกรรมสามค่ะก็คือการปรับระบบงานค่ะนะคะ ให้มีการส่งต่องาน มีการวางแผนงานที่ดี มีการที่เรียกว่าการทำงานเป็นทีมเวิร์กนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือวางแผนยอดขายการทำชิ้นเค้กซอยชิ้นเค้กด้วยนะคะค่ะสามการปรับนี้จะทำให้เรารอดในยุคโควิดนะคะ ลองไปใช้ดูนะคะ แล้วพบเคล็ดลับดีๆนะคะ กับครูพี่อ้อยค่ะ